วิธีเช็คพัสดุไปรษณีย์ไทย ตอนนี้สินค้าที่เราสั่งไปนั้นถึงไหนแล้ว มาดูขั้นตอนการเช็คแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้ามาที่แอป Google ในมือถือได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วให้กดช่องค้นหาตรงนี้ จากนั้นให้เราพิมพ์เช็คพัสดุไปรษณีย์ไทย พิมพ์เข้าไปให้ถูกต้องได้เลยครับอ่าถ้าขึ้นแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปที่เช็คพัสดุไปรษณีย์ไทยได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทย จะเป็นแบบนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ เราสามารถเช็คพัสดุติดตามสถานะจากกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยนะครับ เพียงแค่เรานะครับป้อนเลขพัสดุเข้าไปในช่องนี้ให้ถูกต้องครบทั้ง สิบสาม หลัก โดยที่เลขพัสดุนะครับ มันจะอยู่ข้างหลังรายชื่อผู้รับตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ จะมีทั้งหมด สิบสาม ตัว ข้างหน้า สอง ตัวนะครับ จะเป็นตัวภาษาอังกฤษ และข้างหลัง สอง ตัวก็จะเป็นตัวภาษาอังกฤษ เพื่อนๆนะครับ ก็นำหมายเลขตรงนี้มาป้อนในช่องนี้ให้ถูกต้องได้เลยครับ เมื่อเราป้อนเลขพัสดุถูกต้องแล้วนะครับ ก็ให้เรากดค้นหาสีแดงตรงนี้ได้เลยครับ กดค้นหามาแล้วนะครับ เราก็สามารถเช็คสถานะล่าสุดจากตรงนี้ได้นะครับ ว่าตอนนี้สินค้าของเราถึงไหนแล้ว จากตัวอย่างนะครับก็นำจ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ และผู้รับเป็นใครนะครับ ก็จะมีข้อมูลบอกให้เราข้างล่างตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานะแต่ละสถานะตั้งแต่สินค้าเข้าระบบไปจนถึงนำจ่ายสำเร็จ เราก็สามารถมาเช็คสถานะจากไอคอนตรงนี้ได้นะครับ และข้างล่างนะครับมันก็จะมีข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้น ก็จะมีข้อมูลตั้งแต่รับฝากพัสดุที่ไปรษณีย์ไทย และสินค้าแต่ละวันที่แต่ละเวลาเดินทางมาถึงไหนแล้ว ก็จะมีข้อมูลบอกแบบละเอียดข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ และในส่วนของลายเซ็นผู้รับ เราก็สามารถกดเข้ามาเช็คเข้ามาดูจากตรงนี้ได้ และในกรณีที่สินค้าของเรามีปัญหา เราก็สามารถกดติดต่อเจ้าหน้าที่จากหน้านี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการเช็คพัสดุไปรษณีย์ไทย เพื่อนๆนะครับสามารถไปเช็คจากเว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทยได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ